มาพบกับกระซิบบอกเล่านะคะ แอดมินมาแนะนำรถกระบะราคาประหยัดให้ท่านได้รับชมกันเช่นเคย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ รถสวยๆมาแนะนำให้ท่านได้รับชมกันค่ะ Toyota Vigo Champ Smart cab สองจุดเจ็ด ตัว J รถปี สองพันสิบสอง ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้นะคะประหยัดสุดๆเลยค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์เบนซินเกียร์ธรรมดา เคยติดแก๊ส ปัจจุบันเป็นน้ำมันล้วนนะคะ ถ้าอยากต้องการความประหยัดเพิ่มต้องไปติดแก๊สเอาเองค่ะ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ทรงสวยๆ ขับขี่ได้สบายๆนะคะ หารถเชื้อเพลิงเบนซินไปใช้งานกันอยู่ สามารถเข้าไปชมกันได้นะคะ รถคันนี้อยู่แถวนาป่า อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ ต่อรองหรือว่าต้องการไปทดลองขับ ติดต่อคุยเจรจากับผู้ขายได้เลย ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ค่ะ แอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ชมเท่านั้น สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ